พี่บอกสามมาสาม
ก็สามเขาบอกสาม
พอดีพอดี
เราก็นึกอยู่ว่าไม่มีตัวเสริมเลยไม่มีตัวสำรองเหรอ
จากว่าจำปาจำปาดง
เราเดี๋ยวดูดูตัวให้ก็ได้
เสื้อเสื้อขนาดเดียวทั้งหมด
อ๋อเสื้อรายการ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ทั้งหมด
เสื้อให้ค่ะ นิดหนึ่ง
ผมไม่ได้เป็นนักกีฬาเลยผมมีโอกาสได้มาดูเลย
เริ่มแข่งแล้วนะครับตอนนี้
เขาสูงได้แต้ม
ทีมลุงพลป้าแตนสีเขียวนะฮะ
สามหนึ่ง ออกลุงพลป้าแตนได้แต้ม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย เอฟ ซี แข่งแล้ว
สองสาม
แข่งจริงนะ
เขาสูงได้แต้ม สี่สอง ลุงพลป้าแตนได้แต้ม สามสี่ ลุงพลป้าแตนได้แต้ม
สี่เท่าแล้วนะตอนนี้สี่ต่อสี่
จริงแล้วนะตอนนี้แข่งจริงแล้วพี่น้อง ทีมลุงพลป้าแตนเสื้อสีเขียวนะคะกับสีขาว
สี่ เท่า ลุงพลป้าแตนได้แต้ม ห้าสี่ โค้งสูงได้แต้ม